การบริหารจัดการตรงนั้นครับ
คือในในการเปิดโอกาสให้ญาติและลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเข้าไปกราบสักการะวางดอกไม้จันทร์เนี่ยเราจะไม่มีการกำหนดจำนวนคนก็คือตั้งแต่แปดโมงเช้าที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกเราก็จะจัดแถวเรียงให้ญาติแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเดินเรียงเข้าไปตามเส้นทางที่เรากำหนดไว้แล้วก็ไปกราบสักการะไปวางดอกไม้จันทร์ ใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อเพื่อจะได้มีความรู้สึกแล้วก็ได้บรรยากาศว่าเราได้เข้ามากราบหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะเดินออกไปตามเส้นทางที่เรากำหนดไว้ในขณะเดียวกันถ้ามีการสวดพระอภิธรรมก็สวดไปนะฮะคนที่อยากฟังพระสวดอภิธรรมฟังพระเทศน์เราก็จะมีเก้าอี้จัดเรียงวางไว้ให้นั่งทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนอัฒจันทร์นะครับ ก็ก็ไม่ได้กำหนดจำนวนคนที่ชัดเจนแต่ว่าการวางดอกไม้จันทร์ที่ศูนย์ประชุมก็จะ ดำเนินการได้จนถึงประมาณสี่ทุ่ม ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มทุกวัน นะครับ
ถ้าว่าการวางดอกไม้จันทร์ก็คือเราทางมขอนแก่นเองกำหนดทั้งที่ศูนย์ประชุมมขและที่พุทธมณฑล
ครับที่พุทธมณฑลเราก็เปิดโอกาสให้เข้าไปวางดอกไม้จันทร์แต่เริ่มตั้งแต่หก หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เพราะว่าตอนตอนกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างจะมืดแล้วก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับญาติญาติโยมแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่จะไปเดินทางไปในส่วนตรงนั้นครับ
ขอเชิญตัวแทนเจ้าภาพ ได้ถวาย เครื่องไทยธรรม แล้วก็เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาหยิบเอากับคนเสิร์ฟ แล้วก็มาวางต่อหน้าพระ ประเคนต่อหน้าพระ ประเคนให้พระรับประเคนให้พระรับก่อนค่อยปล่อยมือ แต่ไม่เป็นไรเรา
ตอนนี้ตีไว้ที่สิบนะแต่ว่าถ้าคนเยอะเราอาจจะให้วางวางเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้คือสิบเพราะฉะนั้นทยอยมาทีละสิบก็ออกขวาซ้ายไปเรื่อยๆตลอดเวลา
อืม
คุณวางแผนไว้ประมาณนี้
ถ้าว่าด้วยอย่างคนมาวางเสร็จปุ๊บเขาก็ออกไปเลย
ใช่
แล้วถ้าเกิดเขา
เป็นแถวไปเลยไม่เป็น ใช่เขาจะเอา สามสิบ
ต้องต้องทำยังไง
ฝั่งนี้คือเจ้าภาพสวด ฝั่งนู้นเป็น วี ไอ พี และสงฆ์
อ่าคือว่าแม่แบบเนาะ
มันมันมันต้องเจาะ